คือมันมีโอกาส
ครับ
window dressing แหละ มันมี เม็ดเงินกองทุนแหละ เงินมันไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ยยังจำกัดอยู่นะครับ ก็คงต้องไปรอเงินฝรั่งในช่วงเดือนมกราคมมากกว่านะครับ ที่จะเป็นตัวดันให้ดัชนีขึ้นไป
ครับ
ถ้าเป็นกรอบบนนะฮะในเรื่องของ January Effect เนี่ยปีปี สองสาม ปีก่อนเนี่ยมันบวกได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ นะเฉลี่ยนะฮะประมาณสองถึงสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีอ่า
ก็เยอะนะเยอะนะสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตกประมาณสัก พันสี่ร้อยหกสิบอะไรแถวนั้นเลยนะคร่าวๆอ่ะ
อ่าประมาณแถวนี้นะครับ ประมาณแถวนี้นะฮะก็จะเป็นเป็นโซนแนวต้านประมาณตรงนี้พอดิบพอดี
เออเออ ครับ
นะครับ ถ้าถ้ามีโอกาสเกิดขึ้นนะฮะ
ใช่
นะครับ อันนั้นคือคือมุมมองนะครับ แต่ถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยผมไม่ได้ให้ upside เยอะนะคุณเอกวิทยานะ ผมให้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ คือมันมีโอกาส
ครับ
Window Dressing แหละ มันมี เม็ดเงินกองทุนแหละ แต่อย่างที่เราเรียนต้นต้นรายการว่าเงินมันไม่ได้เยอะมาก
อืม
นะเงินมันไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ยยังจำกัดอยู่นะครับ ก็คงต้องไปรอเงินฝรั่งในช่วงเดือนมกราคมมากกว่านะครับ ที่จะเป็นตัวดันให้ดัชนีขึ้นไปอ่า
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดอย่างที่เราเรียนกันนะฮะแต่เอาแค่สัปดาห์นี้มองแค่ หนึ่งสี่สองศูนย์ นะครับ ส่วนแนวรับด้านล่างนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยยังมองแค่ หนึ่งสามแปดศูนย์ ตรงนี้ก็คือเป็นแนวปิดแกปตรงนี้นั่นเองนะครับ
อืม
sector ที่น่าเก็บนะครับในช่วง Window Dressing แบบนี้หรือว่าในช่วงปลายปีแบบนี้เรายังเน้นค้าปลีกเหมือนเดิมนะครับค้าปลีกเนี่ยเรามองในแง่ของสองมิตินะครับมิติแรกก็คือมิติในเรื่องของผลประกอบการนะฮะผลประกอบการในไตรมาสที่สี่เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแหละเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันเป็น
อืม
High Season ของการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงปลายปีอยู่แล้วนะครับกับอีกมิติหนึ่งเป็นมิติในเรื่องของ sentiment ละนะครับก็คือวันที่หนึ่งมกราคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมาตรการ Easy e-Receipt เนี่ยมันจะเริ่มบังคับใช้ นะจะเริ่มบังคับใช้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งให้ยอดขายของผู้ประกอบการค้าปลีกเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงต้นปี นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มหลักที่เรายังโฟกัสนะครับในการเก็งกำไรในสัปดาห์นี้โดยมี top pick สองตัวที่เราเลือกมาให้นะครับก็คือตัว CRC
ครับ
CRC นี่ซ้ำกับสัปดาห์ที่แล้วนะนะสัปดาห์นี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือตัว
อ่า
CRC นะครับตัวนี้นะครับแนวรับก็อยู่ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ นะสามสิบเก้าบาทห้าสิบ
ครับ
ตรงนี้หรือจะสี่สิบบาทตรงนี้นะครับเป็นโซนแนวรับล่าสุดเขาเพิ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นมาได้นะครับทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นมาได้ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นมา
ครับ
test แนวต้านแถวๆนี้นะครับก็คือแถวๆสี่สิบสองบาทครับ
อืม
นะฮะสำหรับตัว
ครับ
CRC นี่คือตัวแรกนะครับ
อ่าตัวแรก CRC เดี๋ยวก่อนนะเราไม่เรา
ตัวที่สอง อ่าตัวที่สองครับ
เราไม่ไปในมุมประเภทแบบอะไรอะ แมคโคร C เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น ซี พี เอ็กซ์ หรือ ซี พี โอ หรืออะไรอย่างนี้ ทำไมเราเลือก CRC
อ่าเหตุผลนะครับคือ CRC เนี่ยพูดง่ายๆคือคล้ายๆ holding company นะครับคล้ายๆ
ฮะ
holding company มีสามธุรกิจหลักๆนะครับก็คือห้างสรรพสินค้า
ครับ
นะครับ วัสดุก่อสร้างผ่านไทยวัสดุ แล้วก็สินอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านทาง
อ่า
Power Buy นะครับ
อืม
นะมีแมคโครคล้ายๆแมคโครมาด้วยคือ Go Wholesale ถูกไหมแถมมานะครับแต่ยังสัดส่วนยังไม่เยอะนะครับเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่า
อ่า
Easy e-Receipt เนี่ยเขาให้สิทธิ์เราลดหย่อนภาษีเนี่ยห้าหมื่นบาท
อืม
ต่อคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะไปซื้ออะไรบางอย่างเพื่อเอามาใช้สิทธิ์เนี่ยเรามักจะซื้อสินค้าที่มันใหญ่ๆนะครับต่อบิลเยอะๆเราขี้เกียจไปเก็บเอาตามเซเว่น
ครับ อืม
ร้อยสองร้อยแล้วมารวมให้มันได้ห้าหมื่น
อ๋ออ่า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 ใช่
ถูกไหมฮะ อันนี้คือเหตุผลนะครับเราก็เลยไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ไปซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันแบบ ทีเดียว จบไปเลยดีกว่านะครับ
อ่าอ่า
อ่ะก็เลยเป็นที่ไปที่มาในการเลือก CRC
อืม
นะครับที่เป็นแบบศูนย์รวมของทุกอย่างนะครับแฟชั่นก็ได้นะครับวัสดุก่อสร้างก็ได้หรือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ
อืม
อ่าหรือจะชอบแบบ ลายแบบลายเฉพาะเข้าไปเลยวันนี้ผมก็เลือก Global มาแถมด้วยอีกหนึ่งตัวในกลุ่มค้าปลีก
อืม ครับ
นะครับ Global นี่คือโฟกัสไปที่วัสดุก่อสร้างเป็นหลัก นะครับ
อืม
อ่าตัวนี้มันจะมีธีมที่ฉีกออกมาจาก CRC อีก point หนึ่งก็คือในเรื่องของราคาเหล็ก
ครับ
นะครับเพราะว่าราคาเหล็กเนี่ยนะครับในช่วงนี้มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างชัดเจนไล่ตั้งแต่ iron ore นะครับที่เป็นสินแร่เหล็กนะครับ
อ่า อ่า
อ่า hot rolled coil ที่เป็นเหล็กแผ่นรีดร้อนก็ปรับตัวสูงขึ้นหรือจะเป็นเหล็กเหล็กแท่งหรือว่าเหล็กเส้นที่เป็น
ครับ
steel rebar เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นอันนี้เราสามารถดูได้ในเว็บไซต์นะก็คือ trading economic dot com ได้เลย
มันมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคุณอาทิตย์
นะครับ อ่าประมาณสักเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
อ๋อเออเออเออ
คือ bottom เนี่ยประมาณสักเดือนมิถุนายนกรกฎาคมหลังจากนั้นเนี่ยอ่าค่อยๆเร่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้
ครับ
งบของพวกวัสดุก่อสร้างเนี่ยขาดทุน stock loss ถูกไหมฮะเพราะมีส่วนของการขายเหล็กงบก็แย่นะครับแต่ที่นั่นเราเห็น
อ่า ตอนนี้จะตรงข้าม
ใช่เราเห็น bottom เนี่ยมันมันผ่านมาละมันกำลังฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
point ที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มวัสดุก่อสร้างก็เลยเลือกตัว Global เนี่ยมาเป็น top pick อีกตัวของกลุ่มค้าปลีกครับ
ใช่ใช่เพราะใครไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างเนี่ยไอ้ต้นทุนเรื่องเหล็กเนี่ยเป็นหลายเปอร์เซ็นต์นะสมมติเราจะสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าต้นทุนอื่นนะเพราะ
ใช่ครับ
เหล็กเนี่ยมันแพงกว่าพวกปูนอะไรอย่างเงี้ยนะ cost ของเหล็กเนี่ยมันมันสูงกว่านะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อตัวกำไรในตัวของของของเกณฑ์ตัวสต็อกเนี่ยก็น่าจะมีนัยสำคัญ
ใช่ใช่ครับ ครับ
มีนัยสำคัญ นะครับอ่ะตัวที่สองคือ
อ่ะ
global ครับเชิญต่อเลยครับ
ครับ ก็ให้แนวรับนะฮะสิบเจ็ดบาทสามสิบก็คือแนวเส้นสองร้อยวันนะครับแนวต้านแรกก็สิบแปดบาทสั้นๆตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยสิบแปดบาทห้าสิบ
ฮะ อืม
นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ
ฮะ
สำหรับกลุ่มค้าปลีกนะครับ
อืมอืม
ถ้าชอบอีกตัวหนึ่งนะครับค้าปลีกวันนี้จัดค้าปลีกมาให้ทั้งหมดสามตัวเลยเป็น COM7
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นหุ้นโซนล่าง นะครับเป็นหุ้นโซนล่างนะครับ
อ่า
ก็คือขายพวกมือถือนี่แหละนะครับ อ่าอันนี้พื้นฐานผมอาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ อาจจะเน้นเป็นในเรื่องของทางทาง price pattern แล้วกันอ่านะครับเป็นเทคนิคเป็น
เทคนิค อ่า
price pattern นะครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรามองว่าน่าสนใจในเรื่องของ Easy e-Receipt
ครับ
นะครับ เพราะว่าขายมือถือเนี่ยเครื่องหนึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ได้ถูกๆแล้วนะไม่ไม่ใช่หลักพันแล้วเป็นหลักหมื่นหลักครึ่งแสนก็มีบางเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือเนี่ย ผมว่า COM7 เนี่ยเขามีอ่า เอส เค ยู ที่ค่อนข้างครอบคลุม นะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้อานิสงส์นะครับในเรื่องของ Easy e-Receipt ที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ตัวนี้ Price Pattern ดูน่าสนใจเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ในโซนล่างนะครับ downside จำกัดนะครับ แนวรับก็ ยี่สิบสามบาทสามสิบนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับได้นะครับ แล้วก็แนวต้าน สอง แนวทั้ง ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ ยี่สิบหก บาทแถวๆนี้นะครับ ก็คือขึ้นมา test แนวเดิมที่เขาหลุดลงมานั่นเองครับผม
ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือไอ้ตรงนี้เอาตัวเทคนิคเพียวๆนะไม่เกี่ยวกับไอ้ไอ้รถไฟฟ้าที่เขาเขาขายที่งานมอเตอร์โชว์นะ
ครับครับ
ได้อันดับสี่นะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เล่นโซนล่างเพราะฉะนั้นวันนี้สามตัวใช่ไหม Global อะไรอ่ะ Global CRC แล้วก็
ซี อาร์ซี
COM7
ใช่ครับ คือ COM7 เนี่ย
พอร์ต
COM7 เข้าใจว่าเขาไปเป็น
อ่า
dealer ให้กับ ไอออน ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
รถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็น
ไม่แล้วโดยปกติไม่ได้ยินเลยไงไม่ไม่ได้ยินอันนี้เลยแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยไอตัว Motor Expo อ่ะ เป็นอันดับสี่นะตัว อี วีตัวเนี้ย
ใช่ใช่ นะครับแต่ว่าตัว
เออ
COM7 อาจจะไม่ได้เด่นเหมือนกับอ่า เอ เอส เอ พี หรือว่า Susco นะฮะ Susco เขาก็ขายให้กับ
ใช่ใช่ใช่
บี วาย ดี เอ เอส เอ พี เนี่ยขายให้กับอ่าฉางอันถูกไหมฮะ แต่ของ COM7 เนี่ยเป็น
ใช่ใช่ใช่
ไอออน เนี่ยเข้าใจว่ามันมีมันไม่ได้ถือสัดส่วนเยอะนะฮะถือแค่ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าครับแต่ทุกคนก็เกาะเทรนหมด อี วี
<laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นสามตัวนี้ตอนเนี้ยพอร์ตนักลงทุนควรจะมีเท่าไหร่คุณอาทิตย์มุมมีมุมมองยังไงควรจะเก็บหุ้นถือถึงปีหน้าไหมหรือว่าควรจะทำตัวยังไง
อ่าโอเค ผมว่าช่วงเนี้ยช่วงปลายปีแบบเนี้ยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราดูจากข่าวต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าไม่ไม่มีปัจจัยลบนะคุณเอกพิทยาช่วงนี้นะ
ครับ
นะครับในเรื่องของเงินเฟ้ออะไรพวกเนี้ยก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นไปตามที่ตลาดมีการคาดการณ์กันนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยลบเนี่ยไม่มี
ครับ อืม อืม
เราควรจะถือหุ้นข้ามปีได้ นะถือหุ้นข้ามปีได้อาจจะมีแค่ความตึงตัวในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นการปรับตัวลดลงแบบแรงๆหรือว่าปรับฐานแรงๆนะครับที่จะเข้ามาเป็น
ครับ
sentiment เชิงลบกับตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีหรือว่าสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้
ครับ
ก็ทยอยสะสมหุ้นในส่วนของกลุ่มค้าปลีกแล้วก็ถือข้ามปีได้นะครับอย่างน้อยๆก็ควรจะมีสัก
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับในการถือลุ้นในเรื่องของ
ครับ
January Effect ในปีหน้าครับ